สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ วันนี้วันที่ 13 เดือนตุลาคม 2024 นะคะ มันเป็นวันสำคัญมากๆสำหรับคนไทยนะคะ เป็นวันของร.9ของเรานะคะ แล้ววันนี้ว่าจะมาเดินออกกำลังกายนะคะ จะมาเดินออกกำลังกายในสวนสาธารณะ เพราะว่าวันนี้อากาศที่ไอซ์แลนด์นี่แบบ สดใสมากนะคะ มีแดด แล้วก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเลยอยากให้เข้ามาดูในป่า พามาเที่ยวในป่าค่ะ ตอนนี้ต้นไม้ใบหญ้ามันก็ร่วงนะคะ เพราะว่าเป็น เข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ ป่าแถบนี้ก็จะ มีแต่ต้นนะคะ ไม่มีใบนะคะ นี่ค่ะข้างหน้าว่าจะเป็นเขาเรียกว่าสระน้ำนะคะ เป็นสระน้ำ ประจำเมืองแล้วก็มีสวนสาธารณะรอบๆเขานี้นะคะ บนเนินเขานี้จะเป็นที่เดิน เล่น ออกกำลังกายของทั้งคนแล้วก็ น้องหมาแล้วก็ม้านะคะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ คนมาเยอะเห็นไหมคะรถจอดเยอะเลย รถจอดเยอะเลย วันไหนที่อากาศดีก็จะมีคนเยอะอย่างนี้นะคะ คนที่เขามีหมาเขาก็จะพาหมามาเดิน แต่ว่าไม่มีหมานะคะ ก็แต่ว่าไม่มีหมาเราก็จะ พาคนมาเดินนะคะ พาคนมาเดิน นี่ค่ะ ดูฟ้าซะก่อน ไอพ่น เขาก็จะขึ้นไป มันเป็นอากาศดีค่ะใครๆก็ต้องรีบออกมาใช้โอกาส ในการออกกำลังกายนอกบ้านนะคะเห็นไหม ไอพ่นเขาก็มาขับเล่น เพราะว่ามันอากาศดีเนาะท้องฟ้าโปร่งโล่งสบาย พวกนักบินหัดขับอะค่ะเขาจะใช้โอกาสนี้ในการ ออกมา ขับเคลื่อนฝึกหัดขับเครื่องบิน ฝึกหัดขับ เครื่องบินเล็กนะคะ เห็นไหมคนมีหมาก็พาหมามาเดิน แต่ว่าไม่มีหมา ถ้าไม่มีหมาก็เดินกับคนนะคะ นู่นน่ะ คนจะเดินรอบสระเลยนะคะ นู่นเลยนะคะ สุดสระเลย <coughs> ต้องค่อยๆเดินนะคะ เพราะว่า กลัวล้ม อันนี้เป็นหิมะนะคะ เมื่อวันก่อน 2-3 วันที่แล้วหิมะตกนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เหลืออยู่ นอกนั้นก็ละลายหมดแล้วนะคะ เห็นไหมมันยังมีอยู่นิดนึงขาวๆนี่ มันยังไม่ละลาย เพราะฉะนั้นเราเชื่อใจพื้นไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันลื่น เราต้องใจเย็นๆในการเดินนะคะ ใครเดินเร็วเข้าไปก่อนเลยนู่นน่ะ คนเดินเร็วไปแล้วนู่น น้ำอันนี้นะคะ เดี๋ยวเดือนหน้านะคะนี่ อุณหภูมิติดลบนะคะ พฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา อุณหภูมิจะติดลบ แล้วน้ำตรงนี้นะคะนี่ น้ำตรงนี้จะเป็นน้ำแข็งหมดเลย นะคะ สระน้ำจะกลายเป็นน้ำแข็ง เด็กๆเขาก็จะมาเล่นสเก็ตน้ำแข็งกันในนี้นะคะ แล้ววันนี้นะ เราโชคดีที่น้ำลงนะคะ ทุกทีน้ำมันจะขึ้นมานี่นะเนี่ย ถึงขอบตรงนี้เลยนะคะ น้ำจะขึ้นมานี่เลย นะคะ เราจะได้ดูแค่ห่างๆ แต่วันนี้น้ำลงนะคะ แต่ว่ามาตอน นี้น่าจะเป็นเวลาบ่าย 1นะคะ นี่บ่าย 1น้ำลงนะคะ เห็นไหม รอยเด็กมาขุดเล่นเนี่ย รอยเด็กมาขุดเล่น ถ้ามันเป็นสเก็ตน้ำแข็งนะคะ เด็กๆก็มาเล่นเต็มอยู่นี่แหละ สเก็ตน้ำแข็ง น่ะ แฟนว่าไปเดินบนน้ำแข็งนั่นน่ะ เห็นไหม ไม่จม นั่น เพราะมันเป็นน้ำแข็ง <laughs> เมราสไตระ ไม่จมนะคะ เพราะมันเป็นน้ำแข็ง เพราะวันนะ ฮะ ลองนะ ย้อนนะ ไม่จม มันเป็นน้ำแข็ง นั่น <laughs> นี่แหละค่ะ ไอซ์แลนด์ดินแดนน้ำแข็งอย่างแท้จริงนะคะ แปลว่าเดินบนน้ำแข็งนั่นน่ะ น้ำกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ คิดดูว่ามันหนาวขนาดไหนนะคะ แต่ร่างกายคนเราเนาะมนุษย์เราทนได้นะคะ นั่นเดินบนน้ำแข็งได้ไหม เราเชื่อใจไม่ได้นะคะ เพราะตอนนี้อุณหภูมิยังไม่ติดลบ เมื่อวานก่อนนี้มันติด-1นะคะ มันยังไม่มากเท่าไหร่ แต่วันเนี้ยแดดออกน้ำแข็งก็ละลาย มันก็ยังไม่แข็งอยู่ข้างใต้นะคะ เห็นไหมนี่ กลับมาแล้วเราเชื่อใจไม่ได้นะ เพราะว่ามันยังไม่แข็งจัด น้ำมันไม่มีคลื่นเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เพราะว่ามันแข็งนะคะ มันแข็ง แต่มันไม่ถึงขนาดแข็งทั้งหมดไปถึงข้างล่าง ให้ดูเด็กน้อยตรงนู้นนะคะนุ่น ตรงนู้นก็เล่นกันใหญ่เลยนุ่น เด็กน้อยก็สนุกอ่ะ เพราะว่าวันนี้อากาศดี เมื่อกี้ว่าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ซูเปอร์มาร์เก็ต มันเป็นเหมือนแมคโครนะคะ เหมือนแมคโครที่บ้านเราอะ ว่าก็ไปเดินมาเมื่อกี้นี่ ก็ไปซื้อของมาคนเต็มเลยนะคะ ของมีแบบเต็มเลยทั้งของคริสต์มาสก็มาแล้วนะคะ ของกินของใช้แบบเพียบเลยคนแบบโอ้โห รอคิวจ่ายตังค์อ่ะ เครื่องแคชเชียร์หนึ่งก็ปาไป10รถเข็นน่ะ โอ้ยวันนี้เป็นวันโกยเงินของเขานะคะวันหยุด คนแล้ววันนี้อากาศดี คนก็ออกจากบ้านนะคะ คนออกจากบ้านไปใช้เงินกัน เพราะมันอากาศดี คนแบบเต็มร้านเลยนะคะ จนแบบไม่มีที่จะยืนแบบ จะยืนเลือกของนานๆน่ะ ว่าก็เข้าไป ซื้อแต่สิ่งที่อยากได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราอยากได้ อยากเลือกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาวันธรรมดาที่ไม่มีคน วันนี้เราแค่ ไปเดินเล่นๆเลือกของกินนะคะ วันนี้อยากกิน ทุเรียนนะคะ เขามีทุเรียนมาขายทุเรียน แห้งอ่ะเขาเรียกอะไร ทุเรียนแห้งอบแห้งอะค่ะ เขาใส่แพ็กเกจมาส่งออกมานะคะ ขายให้พวกเรากินก็ราคาประมาณ เท่าไหร่อ่ะ500 500-600 บาท ถุงนะ ถุงนิดนึง แต่มันก็พอหายอยาก เพราะว่าทุเรียนสดๆนั่นเขาจะมานานๆทีเขาถึงจะมานะคะ นานๆทีเราจะได้กินทุเรียนสด ตอนนี้ก็ไปร้านฝรั่งซื้อทุเรียนอบแห้งมากินก่อน พอแก้ขัดได้นะคะ คนเต็มเลยอะแย่งกันซื้อแย่งกันเลือกของ แย่งกันจ่ายตังค์ ว่าจะให้ดูเห็นไหมเด็กๆเขาเล่นกันนะเขาสนุกสนาน มีโทรศัพท์มานะคะ เดี๋ยวต้องฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่า ลูกโทรมาตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ